สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบอบูคุยกับประชาชนกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับอันดับแรกก็เช่นเคยครับขอเฉลยคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมถามว่าสนามบางกอกฟุตซอลอารีนานะครับที่สร้างขึ้นมาแล้วยังไม่ได้ใช้ในชิงแชมป์โลกฟุตซอลฟุตซอลอะไรเนี่ยนะครับก็เอาไปทำอย่างอื่นไม่เล่นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเอาไปแข่งวิ่งคุ้งวิ่งควายอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันอยู่ในเขตอะไรของกรุงเทพคำตอบก็คือเขตหนองจอกนะครับสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ครับถามว่าดาวซันโวพรีเมียร์ลีกนะครับล่าสุดคนปัจจุบันฟันเหยินเหยินเขาสวมใส่หมายเลขอะไรครับทราบคำตอบแล้วก็ช่วยๆกันส่งเข้ามาหน่อยนะครับใน Facebook ที่เราให้ไว้เนี่ยแหละครับและสัปดาห์นี้นะครับเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับเรามีซีดีนะครับของคุณพีทพีระนะครับชื่อชุด The Rhythm Traveler นะครับเพลงเพราะมากนะครับเพลงที่ดังอยู่ก็คือเพลง ความรักดีๆอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็จะมีแจกให้กับท่านผู้ชมนี่สองรางวัลเลยนะครับคุณพีทพีระอดีตวง Peacemaker นั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการบอบูพบประชาชนเป็นเทปพิเศษนะครับเราได้เชิญบุคคลซึ่งเคยผ่านประสบการณ์ลี้ลับนะครับมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองว่ามันน่าจะสยดสยองขนาดไหนสิ่งที่เจอมามันพิสูจน์ได้หรือเปล่าและวันนี้ครับผมมีพิธีกรรับเชิญก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือคุณแมวเพชรนั่นเองครับสวัสดีครับคุณแมวเพชรครับ
สวัสดีครับคุณบอบู
เอ่อเคยเจออะไรที่มันพิสูจน์ไม่ได้อะไรที่มันลี้ลับไหมคุณแมวเพชร
ลี้ลับเหรอฮะ
ครับผม
เคยเจอ
มันเป็นเอ๊ะยิ้มเหมือนมีเลสในยังไงครับคน ฮะ
มันเป็นส่วนร่วมความบันเทิง
ฮะ
เราต้องแหวกเข้าไปดู
อันนี้อันนี้เรื่องผีหรือเรื่องอะไรฮะ
อ้าว
ฮะ
นึกว่าเรื่องสามเหลี่ยม
ไม่ใช่ครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีนะครับท่านผู้ชมครับก็ได้เชิญผู้ที่มีประสบการณ์
ไม่ใช่นะ ครับ
มาเล่าทีละคนเลยเพราะตอนนี้รายการเล่าเรื่องผีนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างสูง
ก็คือ เราเอาบ้าง
รอบ้าง
อ่า
นะครับเพราะว่าอย่างรายการที่พี่ป๋องก็ทำเนี่ยเขาไปทำฟุตบอล
ใช่
นะฮะเขาก็มาเรียกว่ามาเบียดบังรายการเรามาเบียดบังงานพวกเราเออ
คนทำผีมาทำฟุตบอลเพราะนั้นเราคนทำฟุตบอลก็เลยไปทำผี
ก็ทำผีบ้างนะฮะเป็นการเอาคืน
ครับ ถูกต้อง
นะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญทั้งหมด สี่ตน
โอ้โหแต่ละคนแต่ละตนหน้าอย่างกับผี
สี่ท่าน นะครับท่านแรกนะครับผมขอแนะนำทางด้านขวาสุดก่อนล่าสุดเพิ่งไปออกรายการคนล่าหมีทางช่องเก้ามา
ล่าผีครับ
พาคนล่าผีทางช่องเก้ามานะครับคุณปีเตอร์เดอะอีแรงครับ
เขาได้เผยเผยตัวตนที่แท้จริงไปแล้วนะฮะ
ครับผม
ในรายการ
ท่านต่อมานะครับเป็นสุภาพสตรีเพียงหนึ่งเดียวนะครับที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์ของเธอนะครับน้องเกียวครับ ไม่ต้องเล่าก็ได้มาฮะน่ากลัวแล้วนั่นนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับเป็นน้องนุชคนสุดท้องเลยนะครับเหลาสวนมะลิครับ
สมละ
สวนมะละฮะ
โอ้โห โอ้ action เหลือเกิน
เออคุณแมวเพชรฮะโทษดีนะฮะช่วยสำรวมกิริยานิดนึงนะฮะรายการผีนะฮะไม่ใช่รายการหลบปัญญาอ่อนนะครับ
ครับ ครับผม โอ้ย
นะครับและท่านสุดท้ายครับรายการเราจะขาดเขาไปไม่ได้เลยทีเดียวเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ผีที่น่าสยดสยองมากที่สุดและไม่เคยเล่าที่ไหนพูดตรงๆว่าเป็นไฮไลท์ของรายการเราในวันนี้เลย
ครับ
คุณแจ็คกี้ออกัสซัมครับ เอาไหว้ด้วยครับ นะครับ
โอ้โหพระมาแบบ
อืม
เต็มที่เลย
นะฮะแต่ละท่านนี่เคยผ่านประสบการณ์ลี้ลับนะครับเขย่าขวัญสั่นประสาทมาทั้งหมดแล้วนะครับเราจะเริ่มที่คุณปีเตอร์ก่อนเลยนะครับคุณแมวเพชร
ได้ครับเพราะว่านี่เขา ถ้าจะเรียกว่าเป็นระดับนี้ต้องเขาโกอินเตอร์ไปแล้วเพราะเขาออกรายการเบอร์หนึ่งของบ้านเราไปแล้ว
ถูกต้องครับ เชิญคุณปีเตอร์มานั่งตรงนี้เลยครับ
สำหรับท่านที่จะมาเล่านี่จะมานั่งตรงกลาง
ถูกต้องครับ
อืม
คุณปีเตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีพีเตอร์
เจอผีบ่อยอ่าเจอประสบการณ์ลี้ลับบ่อยไหม
สามปีเจอสามครั้งถือว่าเยอะไหมฮะ
อืม ก็ปีละครั้งเฉลี่ยปี
ปีละครั้ง
เฉลี่ยเป็นเรื่องครั้งถือถือว่าเยอะนะ
ละครั้งนะฮะ ปีละ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี
เอาไม่ต้องทำเสียงอย่างนี้ก็ได้ฮะเราเล่าธรรมดาเป็นตัวเองนิดนึง
อะไรครับ เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ฮะ
อื
ช่วงนั้นก็จบม
ม
สาม ใหม่ๆฮะ
ครับ
ไปเที่ยวจังหวัด
จบมสามได้ยังมึงจบมสามด้วยเหรอฮะครับ
แล้ว
ฮะ ครับ
แล้วผมจะจบม หกเลยไงล่ะฮะก็ต้อง
อ่าอ่าอ่าไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับขอโทษขอโทษขอโทษที่ที่เบรกนะครับ
ไปเที่ยวต่างจังหวัดฮะ ไป ไปพัทยาฮะ
อืมพัทยานี่แอลโก้เยอะนะฮะ
อืมจะไปเที่ยวผมไปดู
ครับบาเบียอะไร
คือไป
ครับ
สวนสัตว์ฮะ
ไม่จบมสาม
อืมครับครับอ่าอ่าไม่เบรกแล้วไม่เบรกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าไม่ไม่ไม่นะฮะ
เขาเขาเขียวฮะ ครับ นี่ผมหล่อเลยเนี่ย
อืมครับฮะ
ครับแล้วทีนี้ผมก็ไป
อืม
ฮะ
ก็ไปเช่ารถฮะ
ครับ
ไปเช่ารถไอ้ที่พี่บอบูเคยเห็นไอ้รถจี๊ปคันใหญ่ไหมฮะ
เอาแล้วจี๊ป
อื
ฮะ
ม
ครับที่ที่ธรรม
คุณ
อ่า
ยาธรรมยาให้เช่ารถจี๊ป
ครับเด็กๆครับก็อยากเข้าอยาก
ครับ
ครับ
อยากเท่ฝรั่งเขา
อืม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 
อืม
ก็ขับกันไปขึ้นเขาเขียวอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมขึ้นเขาเขียวเลยนะฮะ
อืม
ครับขึ้นเขาเขียวก็ไปดูสิงสาราสัตว์ดูลิงดู
ครับ
ฮะ
หมาดูควายอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ลิงนี่หันทางนี้หมาหันทางโน้น
ครับผมแล้วทำไมหันหน้ามาตรงนี้
อ่า
ครับผม
อ่าฮะ
แล้วถ้าตัวเงินตัวทองไม่หันไปหันไปทางนู้นแล้ว
ฮะ
อยู่เขาอยู่แถวนู้นฮะแถวในเมืองครับ
เอาช่วยช่วยเร่งหน่อยฮะเทียนจะหมดแล้วครับ เทียนจะหมดแล้วครับ
ครับ
นะฮะ
ทีนี้ครับผมก็เล่าย่อๆเลยแล้วกันฮะก็ขับรถตกเขาครับ
ครับ อืม
เฮ้ย
จริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยนะฮะ
เฮ้ย
โอ้โหหน้างงกันเป็นแถวเลยตกเขาครับ
จริงดิ
นี่คือเรื่องจริงฮะประสบการณ์จริงฮะ
อ๋อ อ่าแล้วไม่เป็นไรเหรอ
แล้วแล้วเป็นไรฮะ
ผมเป็นแค่นี้ฮะมันมันเป็นแผลตรงข้อศอกแล้วทีนี้ความเป็นเด็กมสามครับเฮ้ยกลัวครับว่าจะทำยังไง
ครับ อืม
ฮะ
มันก็ไม่มีตังค์ที่จะไปซ่อมรถจี๊ปเราก็โทร
ครับ
อืม
ไปหาเจ้าของรถจี๊ปเขา
อ่าฮะ
ครับ
ว่าพี่ครับผมไม่มีเงินที่จะมาเฉ่งค่ารถจี๊ปพี่พังหรอก
อืม อืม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 
โหเข่งเข่งสมัยนี้ก็ไม่ใช้คำนี้นะเข่งอ่ะ
ใช่ใช่สมัยก่อนนะฮะ
อ่า ครับ
ไอ้เจ้าของบ้านเจ้าของรถจี๊ปเขาก็ใจดีเขาว่าเอางี้แล้วกันไอ้หนูเองไม่มีตังค์เองไปนอนบ้านป้า
อืม อืม อ๋อครับ
เฮ้ย
อ้าว
จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ครับ
อันนี้มันเรื่องลี้ลับยังไงฮะเนี่ย
นั่นไงครับนี่ผมเท้าความไหมฮะ
คือพูดง่ายๆว่า
ไม่คุณนอนบ้านป้า
ป้าเขาชวนคุณปีเตอร์ไปเอาว่างั้นเถอะนะฮะ
แล้วทีเนี้ยผมอยู่ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมอยู่บ้านป้านี่เกือบหนึ่งเดือนเต็มๆ
อืม อืม
โอ้โห
รอรอคุณพ่อคุณแม่เอาเงินมาจ่ายค่า
อืม
อ๋อ
รถจี๊ปพัง
ป้านี่เอาเป็นตัวประกัน
อ๋อ เขาเรียกว่าเรียกตัวการนะคุณแมวเพชร
โดนบ้าทุกครั้งเลย ฮะ
ครับ
เขาเรียกว่าขัดดอก
ขัดดอก
เขาเรียกว่าขัดดอกครับ
โอ้เพลินเลยทีเดียวอยู่กับป้า
โอ้เดือนนึงเลยเหรอ
เชื่อไหมครับคุณหมอหมูคุณป้าเขาให้ผมนอนข้างล่าง
ครับผม อืม
บ้านเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นข้างบนก็มีห้องแต่เขาไม่ให้ผมนอนหรอกเดี๋ยว
ครับ
อืม
ปู่ย่าตายายอะไรมา
อืม
แล้วป้าเขาก็เลยผมนอนตรง Hall of Fame
เป็นยังไงฮะอ๋อเฟรม
อ้าวรูปคนตายไงติด
อ๋อพวกอาม่าอากงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เอิ่ม
นะฮะอืม
เนี่ย
ฮะ
ตอนสมัยเรียนหนังสือมึงเคยเรียนย่อความอะไรบ้างไหม นี่มีมีแต่น้ำเนี่ยเอาเข้าเรื่องก็ดี
เอ่อ คุณคุณแมวเพชรช่วยให้เกียรติแขกรับเชิญรายการนิดนึงนะครับ
ฮะ อารมณ์ร้อน
ห้องน้ำฮะห้องน้ำมันจริงๆอ่ะเวลานอนเขาต้องปิดไฟถูกไหมฮะ
ฮะ ครับผม
ถูก
ทีนี้คุณปู่ฮะเป็นแฟนคุณป้า
ฮะ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยไอ้หนูมึงอย่าไปปิดไฟห้องน้ำนะเว้ย
อืม
เดี๋ยวไอ้แดงมันมาหา
ไอ้แดงนี่ใครฮะ
อ่าไอ้แดงงงเลย
ไอ้แดงนี่ใคร
ไอ้แดงใครผมก็ไม่สนติ้วแล้ววันสุดท้ายคุณคุณแม่ผมโทรมาแล้ว
ครับ อืม
ครับ
อืม
ปีเตอร์เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่เอาตังมานะแล้วเดี๋ยวกลับกรุงเทพได้แล้วไม่ต้องนอนบ้านนู้นแล้ว
อืม เออ เอาตังค์มาไถ่ตัวแล้วนะ
ใช่มาไถ่ตัวแล้ว
ครับ
ทีนี้ครับมันมีคุณตาอีกกลับมาเยี่ยมคุณปู่คุณป้าคุณตาเนี่ยเขาดันไปปิดไฟห้องน้ำ
ครับ
โอ้โห
เฮ้ยผมก็จำได้เลยว่าคุณ
ปู่สั่งห้ามปิด
คุณปู่อ่ะบอกว่าอย่าปิดไฟ
เออคุณตาได้ไป
อืม
โอ้
ปิด
ชิปแล้วครับ
อ่า
อ่า
ต้องไปแลกใหม่เลยชิบหาย
เออ
เอาแล้วเฮ้ยตาปิดเอ้ยคุณตามาปิดแล้วผมจะทำไงเขาบอกว่าต้องเจอไอ้แดง
ครับ
คุณบอบูมันมาจริงๆครับไอ้แดง
ไอ้แดง
อะไรฮะ
ไอ้แดงครับมันสไลเดอร์ลงมาเลย
เฮ้ย
จากบันได
นี่เป็นเด็กหรือยังไงฮะ
ใช่ครับเขาเป็นเด็กตัวเล็กๆโอ้ครับเป็นเด็กตัวเล็กๆผมก็นอนอยู่ฮะคุณฟังกันฮะผมก็นอนอยู่ฮะคุณคุณบอบูใช่ไหมว่า
และแค่นี้เอง
ครับ
พี่แดงเนี่ยมันปุ๊บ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 
โอ้โห
โอ้โหขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาเล่นที่ตัวคุณปีเตอร์
ขึ้นมาอยู่บนตัว
ครับ
แล้วคุณรู้ไหมตอนนั้นผมว่าโอ้ยเอาละไอ้แดงมาไอ้แดงมา
อืม
เฮ้ยมันยืนอย่างนี้ฮะมันก็ยืน แดงมันยืนอย่างนี้ครับคุณบอบู
ครับผม
เฮ้ยเราก็คิดว่า
ไอ้แดงตอนแรกขึ้นมาเล่นที่ตัวคุณ
ใช่
เกาะตัวปีเตอร์แล้วก็ลุกขึ้นยืน
ลุกขึ้นยืนเฉลยเลยแล้วกันว่าไอ้แดงมันใคร
ครับ ครับผม
แดงเป็นกุมารฮะ
เป็นกุมารทอง
เป็นกุมารทองฮะ
ครับผมที่ที่คุณยายเลี้ยงไว้คุณป้าเลี้ยงไว้
ที่ที่เขาเลี้ยงให้แต่งงไหมฮะว่าทำไมทำไมแดงยืนอย่างนี้ผมก็งงผมก็ตอนเช้าผมก็ไปถามคุณตาคุณยายคุณป้า
นะครับ อืม อืม ครับ อืม
อืม
ทำไมอ่ะมาตอนเขาต้องยืนอย่างนี้ดิ
อืม อืม
ใช่
เขาไม่อ๋อ ผมขึ้นไปตรงหิ้งพระผมเห็นไอ้แดงมันยืนอยู่
อืม
ไอ้แดงแขนมันหัก
โอ้แขนมันหัก
แขนมันหักมันก็เลยยืนอย่างนี้ข้างเดียว
อืม
โอ้นี่เรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริงเลยฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเรื่องแรกนะครับนี่เพียงแค่เรื่องแรกครับคุณแมวเพชรคุณปีเตอร์เล่นซะแบบโอ้โหท่านผู้ชมทางบ้านนี้หลายคนผมเชื่อว่าเปลี่ยนช่องหนี
โอ้โห
น่ากลัวมากครับคุณแมวเพชรเห็นด้วยไหมฮะ
ปีเตอร์ วันหลังอย่าเล่าเรื่องนี้นะ
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดจริงเลยนี่
นะครับ
กลัวโดนปัสสาวะข้นเลยอ่ะ
โอ้โหนะฮะก็
ดีแล้วครับ
คุณปีเตอร์ทำไมไม่ให้ไอ้แดงมันสไลด์หนอนให้ด้วยล่ะครับตอนนั้น
โอ้โหชั่วโมงนั้นผมสไลด์ตัวเองมาเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ โอ้สไลด์ตัวเองหนีไปแล้วนะฮะอันนี้ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง
แน่นอนฮะ
ครับผมนี่เพียงแค่เรื่องแรกนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจยังมีอีกสองเรื่องที่ต้องบอกว่า ฟังแล้วคืนนี้ท่านผู้ชมนอนไม่หลับแน่นอนครับ ช่วงที่สองของรายการบอบู๋คุยกับประชาชน
เป็นอะไรอะ
เอาทำเสียงเลียนแบบพี่ป๋องครับ
เออ
ช่วงที่สองของรายการนะครับเรายังมีแขกรับเชิญอีกหลายท่านที่จะมาเล่าประสบการณ์ลี้ลับของตัวเองนะครับวันนี้ก็ที่นั่งอยู่ข้างผมกับคุณแมวเพชร
ผมรู้เลยว่าเขาจะเล่าเรื่องอะไรสองคนเนี้ย
ก็เป็น น้องเกียวกับน้องเหลานะครับเกียวกับเหลาเชื่อเรื่องผีไหม
อ่า
เกียวเชื่อเชื่อเรื่องผีไหม
เรา ก็เชื่อแต่ไม่ไม่ไม่รับสารทุกอย่างที่เป็นเพราะเชื่อไงพี่
อืม อืมเหลาเหลาเหลาอายุเท่าไหร่ตอนนี้
อืม ยี่สิบหกครับยี่สิบหก
เจอผีเคยเจอผีมากี่ครั้ง
สอง คุณป้าบู ผมขอตบ เจเหลาหน่อยได้ไหม
ทำไมฮะ
คราวที่แล้วบอกยี่สิบแปดวันนี้บอกยี่สิบหกมึงอายุเท่าไหร่กันแน่
คุณแม่เพชรช่วยสำรวมนิดนึงนะฮะรายการเราไม่ใช่รายการตลกปัญญาอ่อนนะฮะต้องนิดนึงนะครับ
เอาโทษที ผมรู้แล้วมันจะเล่าผีเลยผมรู้เลย
อ้าว เป็น แฟนกัน
เป็นแฟนกันเหรอ
อืมเป็นแฟนกันเพิ่งเป็นแฟนกันเมื่อวันก่อนนี้เองนะฮะต่างคนต่างไม่มีใครเอาก็
เพิ่งคบกัน
เหลานี่เขาชอบเขาชอบคนอายุมากกว่า
มา ครับชอบคนแก่วันนั้นอ่ะใครจะเล่าใครจะเป็นคนเล่า
เดี๋ยว หนูเล่าเองก็ได้
อ่าเดี๋ยวให้เกียวเล่าแล้วกันครับ
กลัวว่าน่า
โอ้โหน่ากลัวมากครับท่านผู้ชม
ยัง
คือว่าเพื่อนเพื่อนพี่ชายอะค่ะ
อืม
ของเพื่อนหนูอะค่ะ
อืม
ก็คือเขามีครอบครัวใช่ไหม
ครับผม
มีลูกมีพ่อมีแม่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็คือเขารักกันมาก
ครับ
อืม
เป็นสามเป็นสามคนพ่อแม่ลูกที่ที่รักกันมากไม่เคยมีปัญหา
อืม อืม
ไม่เคยแบบทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลยอะ
ครับผม
อืม
เขาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไงค่ะไป
อืม
อ่า
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
แล้วพอมา วันหนึ่งเขาแบบทะเลาะกัน
ครับ
คือคนไม่เคยทะเลาะกันอะพอมาวันหนึ่ง
อืมอยู่ดีก็ทะเลาะกันทั้งนั้น
ทะเลาะกันแบบ
ครับ
คือ พี่ชายของเพื่อนอะ
ครับผม
อืม
ไปเผลอ ทำภรรยาตัวเอง ตาย
เฮ้ย
ด้วยวิธีไหนฮะทำทำเมียตัวเองตายด้วยด้วยวิธี
ก็คือแบบทะเลาะกันแบบ
ลงไม้
ทะเลาะกันใช่
คืออาจจะ
ลงมือ
ลงไม้ลงมือแบบใช้กำลัง
ใช้กำลัง ครับ
จนถึงคือคนเราบางทีก็ตายง่ายค่ะ
เมียตัวเองตายเลย
ใช่
อืม
เลยแบบพลั้งมือเสียชีวิต
เสียชีวิต นะฮะครับ
แล้วทีนี้ก็คือเอาเมียตัวเองเนี่ย
ฮะ
ไปกลบไว้
ไปฝัง
ใช่
ครับ
อืม
โดยที่ไม่บอก
เมียนี่เป็นคนนะไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
อืม
คุณเพชรอย่าเพิ่งเบรกแขกรับเชิญผมนะครับรายการผมไม่ใช่ตลกปัญญาอ่อนนะฮะ
ตำ สำรวจไหมคะ
โทษทีครับฮะ
ฮะ
ก็คือคือคือเลือกที่จะไม่บอก
อืม
ไม่บอกลูก
อืม
ไม่บอกลูกเลยว่า
อืม
คุณแม่เสียแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ลูกก็ไม่ถาม
ครับ
คือเป็นอย่างนี้มา สองเดือน
ลูกลูกอายุเท่าไหร่นะ
ลูกอายุสิบขวบค่ะ
สิบขวบก็ไม่รู้ว่าแม่ตายไปแล้วนะฮะ
เฮ้ยรู้เรื่องแล้วนะ
ใช่ก็คือไม่ได้บอก
ครับผม เอาไม่ได้บอกอืม
คือไม่ได้บอกพ่อเลือกที่จะไม่บอก
ครับ
ลูกก็ใช้ชีวิตปกติ
อืม
ทุกวันทุกวันเป็นอย่างนี้สองเดือน
อืม ครับ
สามเดือน
ครับ
สี่เดือนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จนแบบ คุณพ่อ
อืม
แบบทนไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ถามลูก
ว่า
ว่าแบบ ไม่สงสัยเหรอ
อืม
ว่าแบบแม่
หายไปไหน
แม่หายไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ลูกชายก็เลย ก็ตอบไปว่า ผมไม่สงสัยหรอกครับ
อืม
แต่ผมอยากรู้ว่าพ่อไม่รู้สึกอะไรเหรอครับ
อืม
ว่าแม่ ขี่คออยู่
แม่ขี่คอคุณพ่ออยู่
ใช่
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
อุ้ย
นี่มันไม่ใช่พลังงานบางอย่างที่วนเวียนอยู่รอบตัวเรานะครับ
โหพอพูดมานี่ขนลุกเลย
สุดยอดนะฮะเรื่องนี้
อืมได้อารมณ์มาก
เหมือนคล้ายๆกับหนังเรื่องอะไรนะ
เอ่อชัตเตอร์โดเน็ตกดติดวิญญาณ
จะ ชัตเตอร์กดจิตวิญญาณที่ผีเกาะ
นั่นแหละค่ะ
ขี่คออยู่คือคุณลูกเห็น
ลูกก็เลยไม่รู้สึกว่า
อืม
ขาดอะไรไป
อ๋อก็เห็น
เฮ้ย
ว่า
พ่อเห็นแม่ขี่คอพ่ออยู่ตลอด
ใช่
โอ้โหตายละ
โอ้โหตายแล้ว ยังไงคุณคุณคุณเหลา
มันมันน่าหวาดเสียวครับเรื่องนี้
อืมคุณเหลาคุณเหลามีประสบการณ์อะไรประเภทนี้ไหมครับ
ก็เคยมีครับแต่ว่ามันก็
อืมสักนิดหนึ่งไหมสักนิดหนึ่ง
อ่าก็
หนีเอาสิ
อ่าโอเคครับผมก็คือเมื่อก่อนนะครับ
ครับ
อยู่ที่เชียงใหม่
อืม
ไปเช่าหออยู่มันจะเป็นหอเก่าๆเป็นโรงแรมเก่า
อืม
อืมอยู่เชียงใหม่อยู่สันกำแพงวะ
อืม
อ่า ที่เดียวกันครับมันเป็น
ฮะอ๋อที่เดียวกันนะ
อืม
สับเซตของเชียงใหม่
ครับครับครับอ๋อสับเซตนะครับ
นี่โอ้โหมีคณิตศาสตร์ด้วยอืม
ครับ ฮะฮะแล้วไงฮะที่เชียงใหม่
ไอเนี่ยหอนั้นมันจะมีอยู่ประมาณแปดชั้น
อืม
อื
ผมอยู่ชั้นสาม
ม
ครับ
ครับ
แล้วตอนนั้นประมาณตีสามตีสี่
อืม
ผมกดลิฟต์ไปชั้นสาม
ครับ
อืม
จะขึ้นห้อง
อืม
แต่มันดันไปชั้นแปด
เฮ้ย
กดมั่นมั่นใจนะว่ากดชั้นสาม
ตอนแรกก็นึกว่ามีคนกดแต่ก็ไม่มีอะไรประตูเปิดผมรู้สึกได้เลยนะว่าตอนนั้นเหมือนมีมวลอะไรสักอย่าง
ครับ อืม
มวลมวลพลังงาน
มีพลังงานบางอย่าง
มีพลังงานบางอย่าง
อืม
ครับผม อืมก็นี่คือเรื่องจบยังยังไม่จบอ่าต่อต่อ
ยังยังครับ แล้วพอรถมันมันลิฟต์มันก็ปิดปุ๊บแล้วก็ลงมาอีกตอนแรกผมก็นึกว่าจะลงมาชั้นสามเลยที่ไหนได้ลงมาชั้นห้า
ครับ อืม อืม อ้าว
อืม
แล้วเปิดใหม่
ครับ
แล้วก็ปิดเหมือนมีพลังงานเข้ามาเหมือนเดิม
อื
อืม
ม
ตอนนั้นแล้วก็มาจอดผมแล้วก็สุดท้ายผมไม่ต้องมาลงไปจอดที่ชั้นหนึ่งผมไม่กล้าขึ้นห้องผมอีกเลยวันนั้น
ครับ อืม
แล้วผมไม่อยู่หอตั้งแต่ผมไม่อยู่หอที่หอเนี้ย รู้ผมรู้สึกว่า
เฮ้ย มดกับตูด
โอ้ยเฮ้ยตกใจจริงว่ะ
อีกทีนะขอโทษนะท่านผู้ชมครับอีกทีนะฮะ
ใจไม่ดีเลยครับตอนนี้
แต๋วแตก
อ่าต่อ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 คุณคุณเหลา
ครับ
ควบคุมเรื่องสตินิดนึงฮะนี่สติจะแตกแล้วนะครับใจเย็นใจเย็น
ครับ ก็พอ พอไป อยู่ชั้นหนึ่งผมอยู่ยันเช้าเลย
ครับ
ผมก็เลยไปหาหมอดูเพราะว่าผมรู้สึกตั้งแต่มาอยู่หอเนี้ย
อืม อืม
รู้สึกว่า
มันแปลกๆใช่ไหม
เหมือนว่ามีคนมองอยู่ตลอดเวลา
เออฮะฮะ
เวลาเข้าห้องน้ำผมก็ให้แฟนเข้าเป็นเพื่อน
อืม
ครับโอ้โหให้แฟนเข้าไปด้วยฮะ
โอ้โห หลังแล้วแตกกันเพื่อตลอด
ให้แฟนเข้าห้องน้ำด้วยแล้วถ้าทำสบู่หล่นมาฮะ
โอ้โห
ไม่มีครับคือด้วยความกลัวจริงๆครับ
ฮะฮะ ครับผม
เหมือนมีคนมองตลอด
อืม
อืมไปหาหมอดูหมอดูว่า
หมอดูเขาก็ดูลายมือ
อืม
พอดูปุ๊บเขาก็พูดเป็นภาษาอะไรไม่รู้
ครับผม
แล้วแล้วเขาก็แปลเป็นภาษาไทยบอก
ว่า
ฉันชอบเธอพูดเป็นแบบว่าเป็นภาษาที่
อืม
เป็นเสียงผู้หญิงที่แบบว่าที่ไม่ใช่เสียงเขาในตอนแรก
ฉันชอบเธอโอ้โหนี่
แล้วเขาก็บอกว่าเป็นผีผู้หญิงคนนี้เขากระโดดตึกฆ่าตัวตาย
อืม
แล้วเขาตอนผมมาอยู่ที่เนี่ยเขาเห็นผมเป็นหน้าแปลกเขาก็เลยติดเขาเลยชอบผมแล้วก็ติดตามผม
หน้า หน้าแปลก
แบบแปลกๆแปลกๆหน้าหน้าใหม่เข้ามา
หน้าใหม่
ครับ
แล้วไปสืบทราบวิธีก็
อืม
หอนี้ก็มีคนกระโดดตึกตายจริงๆแล้วเป็นผู้หญิงผมยาวอย่างที่เขาอย่างที่หมอดูบอกด้วย
อืมเป็นผู้หญิง โอ้โหนี่เสน่ห์แรงนะคุณแมวเพชร
ไม่
รอไง
คือนอก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เออ
นอกจากคน
ผียังชอบเลย
นอกจากคนจะชอบของแปลกแล้วผียังชอบของแปลกด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย หล่นจากไหนเนี่ย
ไอ้นี่มันตกใจเวอร์
อ่าคุณแจ็คกี้ฮะใจเย็นเพราะว่าเดี๋ยวเบรกที่สามนี่เดี๋ยวให้คุณแจ็คกี้เต็มๆเลยนะครับไม่ได้
ผมมีความรู้สึกว่าเขาอยากเล่นมากเลยนะ
เอาอย่าอย่าใจเย็นเอาไม่เป็นไรเอาคุณท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงนี้นี่ผมพูดตรงเลยนะฮะว่าทั้งสองเรื่องที่เกี่ยวกับเหลาเล่าเนี่ยนะฮะ
สุดยอดนี่นะ
น่ากลัวมากเลยเพราะเรื่องของคุณเกียวที่ว่าพ่อแม่เนี่ย
เออ
มาขี่คอพ่อโดยที่พ่อไม่เห็น
ไอช็อตเนี้ยคลาสสิก คลาสสิกตรงที่ลูกลูกลูกเห็นแต่ลูกไม่บอกอ่ะเออมันคลาสสิกตรงนี้ไง
ลูกเห็นตลอดลูกก็เลยไม่สงสัย นะครับสุดยอดมากนะครับพลังงานบางอย่างจริงๆเลยนะครับคุณปีเตอร์เป็นไงครับฟังแล้ว
โอ้สุดยอดมากฮะโอ้เยี่ยมเลยฮะ
ครับผม อืมอ่าฮะเอ็มซาร่าแล้ว ครับผมอ่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันอีกสักช่วงหนึ่งครับ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับวันนี้เป็นเทปพิเศษบอบู เล่าเรื่องผีนะครับไฮไลท์ของรายการเราอยู่ที่ช่วงสุดท้ายเพราะว่า ผู้ที่จะมาเล่าเนี่ยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ลี้ลับนี่เยอะมากนะครับคุณแจ็คกี้ออกซัมเชิญครับคุณแจ็คกี้ เจอผีบ่อย
ก็บ่อย
ตั้งแต่เด็กเลย นะฮะ
เจอตั้งแต่เด็กครับผมเหมือนผมเหมือนเป็นผู้ที่สัมผัสกับพลังงานพวกนี้ได้
ครับผม มี มี sixth sense ใช่ไหมคุณแมวเพชรที่เขาเรียกกันซ้ำ
ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะคนนี้นะ
อืม
คือเจอบางทีตอนแรกๆก็เจอจนกลัวนะครับ
ครับ
กลัวแต่ตอนหลังนี่เจอบ่อยมากก็เลยรู้สึกว่าเบื่อละ
อืม นะฮะ
มาอีกแล้วเออ
ครับผมก็เลยนี่เลยห้อยของขลังเครื่องรางของขลังนี่เยอะมากเลย
คือก็จำเป็นต้องห้อยครับเพราะว่าเป็นคน
นะฮะ อืมโทษนะนี่นี่แหละฮะ
เออหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดนะครับ
หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
อันนี้
อันนี้เป็นตะกรุดที่ได้มาจากกาญจนบุรีครับ
อืมเริ่มเลยครับคุณแจ็คกี้
คือผมก็ไป จะว่าไปเที่ยวกันอะ
ครับ
ไปเที่ยวกันที่ ชายทะเล
อืม
จังหวัด
จังหวัดประจวบเมื่อก่อนสถานที่นี้เขาบอกว่าแรง
อืม
แรงมากเพราะว่าใครไปก็เจอ
ครับ เจอเป็นประจำว่างั้นเถอะ
เจอเป็นประจำ
ครับผม
เรื่องมันเริ่มจากว่า
ครับ
คืนแรกเนี่ยพวกเราก็อยู่กันเรียบร้อยอยู่ในบ้าน
อืม ไปกันกี่คนไปกันกี่คน
ไปกันสามสี่ห้า หกคน
ครับผม
ครับผม
ครับ
เพราะว่าคืนแรกเนี่ยเราก็พักกันอยู่ที่บ้าน
ครับ
เราไม่ออกไปไหน
อืม
เพราะฉะนั้นคืนนั้นก็ผ่านพ้นคืนนั้นไปได้อย่างเรียบร้อยก็คือไปเที่ยวกันในเมือง
อ๋อไปเข้าในเมืองก่อน
เข้าไปในเมืองก่อนแล้วพอกลับมาเนี่ย ก็เมาเดินไม่ไหว
อืมเมาด้วยนะฮะ
ก็เลยขึ้นไปนอนกันหมดเลย
อ๋อครับครับ
ครับผม
อ่ะแล้วไงต่อผ่านคืนแรกไปไม่มีอะไร
เราเดินไม่ไหว
ผ่านคืนแรกไม่มีอะไร
เมาด้วยนะฮะไม่เป็นไรอ่ะ
ทีนี้คืนที่สองเนี่ย
ครับ
คืนที่เป็นต้นเหตุเนี่ย
อืม
ก็คือ มันมีน้องคนหนึ่ง
ครับ
เมาไม่ถึง
เมาไม่ถึงนี่เป็นไงฮะ
เมาไม่ถึงก็คือกินแล้วยังแบบ
ยังไม่สุด
ยังไม่สุดยังอยากซ่าต่อ
อ่ายังอยากดื่มต่อนะฮะ
ยังอยากดื่มต่อ
ครับ ของของหมดไหมของหมดยังยังไม่หมด
ก็ ยังไม่หมดก็พกเหล้าวิ่งลงทะเลไป
ครับ อืม อืม ลงทะเลเลย
วิ่งลงทะเลไป
ครับ
เรียกเพื่อนไปด้วย
อืมนี่นี่คือรุ่นน้องใช่ไหมรุ่นน้อง
เรียกผมไม่เนี่ย รุ่นน้องเนี่ยเรียกผมนี่แหละ
เรียกเขาเรียกยังไงฮะ
เรียกพี่แจ็คกี้นี่แหละ
อ่า
บอกว่าพี่ผมจะไปเล่นทะเลนะ
อ่าลงน้ำนะ
พี่ตามมาด้วยนะ
ครับครับ
คือก็ยังบอกกันว่าใครจะไปไหน
อืม อืม
ซึ่งผมก็ โอเคดีที่ยังบอกก็เข้าไปเฝ้า
ครับ อืม
ทีนี้พอผมไปนั่งอยู่เนี่ย ผมก็ไปนั่งเฝ้าเพราะว่าผมก็ไม่ไปลงไปเล่นน้ำกับเขาเพื่อต้องดูควบคุมสถานการณ์
ครับ อืม
อืม
เขาก็ลงวิ่งไปเล่นน้ำตอนแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
สักพักหนึ่ง เขาก็เริ่มถอด
อืม
กางเกงใน
ครับ
ตอนแรกนี่เหลือเหลือแต่ยังใส่กางเกงในอยู่นะ
ครับผม
พอเขาถอดกางเกงในเท่านั้นแหละผมก็รู้สึกว่าเหมือน รอบๆเนี่ย รอบๆเนี่ยมีมันมืดอ่ะ
ครับ
มันมืดเลยแล้วแบบอากาศนี่เย็นทันที
ครับ
อากาศเหมือนหดตัวลงทันที
ไอ้ การถอดนี่มันเหมือนลบหลู่หรือยังไงคุณแมวเพชรมันเหมือนกับไปทำอนาจารอะไรอย่างนี้เปล่า
เป็นไปได้นะเป็นไปได้เพราะว่า แต่งตัวไม่เหมาะสมนี่ก็ถือว่าเป็นการลบหลู่อย่างหนึ่งนะ
เออ ใช่ไหมฮะ อ่าแล้วอากาศก็เย็นเชียบขึ้นมามืดขึ้นมาแล้วไงต่อครับคุณแจ็คกี้
ถูกต้อง
ครับคือทีเนี้ยมาเราแบบเราลงไปห่างจากฝั่งเยอะมากแล้วอ่ะ
ครับ
อากาศก็แบบ หยุด
อืม
เหมือนแบบอยู่ๆก็เย็นวูบขึ้นมาเหมือนลม
ครับ
ลมรอบๆเนี่ยไม่ไม่ไม่พัดเลยอ่ะ
อืม ครับผม
คลื่นที่เคยแบบว่า สาดสาดสาดมาก็
สงบเลย
เหมือนแบบคลื่นนี่นิ่งเลยอ่ะ
อ่าสงบเลยนะฮะ
ผมก็เฮ้ย
อืม
แปลกแล้วอ่ะ
เออ
มันไม่ใช่แล้วอ่ะ
ครับ
ผมก็เลยพยายามนั่ง นั่งจ้องดู
ครับผม
นั่งจ้องดูน้องเขาว่าจะไปไหนหรือเปล่า
ครับ
ก็ยังเห็นเขายังเล่นอยู่
อืม
แล้วทีนี้ มันเหมือนกับแบบมีเงาอะ
ครับ
เงาคนประมาณ รอบๆตัวเลยเป็นร้อยเลยยืนล้อมวงผมกับน้องเขาอยู่อะ
ครับ โอ้โห คือคือเป็นเงาใช่ไหมฮะไม่ไม่ได้เป็นตัวตนคือแจ็คกี้อาจอาจจะเป็นเงาเงาเงาของไม้เงาของแสงจันทร์ที่ส่องลงมาแล้วอาจจะมี
เป็นเงา แต่แต่อย่าลืมแต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนั้นน่ะ
ใบไม้โดน ครับ
ผมออกจากห่างจากฝั่งไป
อืม
เกือบกิโล
ครับ
เพราะว่าน้ำกลางคืนเนี่ยลดลงไปไกลมากเพราะฉะนั้นรอบๆเนี่ยไม่สามารถมีอะไรมาบดบังได้เลย
อืม อืม อืมก็นี่คือคุณแจ็คกี้คิดว่ามันเป็น
ตอนตอนนั้นยังไม่พอครับ
ครับ
ทหารวิ่งมา
อ่า
ทหารวิ่งมาจากด้านหลัง
ครับผม
มาเรียกพร้อมกับ พร้อมกับรุ่นพี่ที่ไปด้วยกันอีกคน
ครับ
อีกสองคน
ครับผม
ก็วิ่งมาเรียกวิ่งมาตามให้ทุกคนกลับไป
อืม อืม
พอทุกคนกลับไปแล้ว คืนนั้น ผมก็วูบหมดสติไปเลย
ครับ
พอผมเดินออกมาจากตรงนั้นน่ะ
คืนคืนคืนที่สองคุณแจ็คกี้ดื่ม
ดื่มครับ
ดื่มด้วยนะฮะ
แต่ผมหมดสติแบบ
ครับ
หมดแรงไปเลยล้มไปเลย
อืมอืม
ล้มไปเลยแล้ว
หรือเพราะเมาป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่
มั่นใจนะฮะว่าไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเพราะฤทธิ์ของสุรา
มั่นใจครับ มั่นใจเพราะเมื่อก่อนผมกินหนักกว่านี้เยอะครับ
ครับ อ่าโอเคนะฮะ
อืม ก็คือคืนที่สองผมวูบหลับไปเลยแล้วก็รู้สึกตัวอีกทีตอนตีห้า
ครับ
ทุกคนหายไปหมดแล้ว
อืม ทุกคนนี่คือเพื่อนๆที่ไปด้วยกัน
เพื่อนๆทุกคนหายไปหมดแล้ว
ครับ
ผมก็จำได้ว่าเรายังเพิ่งจะเดินกลับมาเพราะทหารตะมาตามเรากลับ
เออ
ผมก็มาฟื้นตัวอยู่ตรง ใต้ต้นสน
ครับ
ริมหาด
อืม
หน้าบ้านพัก
ครับ
เอเหมือนจะมีคนเอามาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจผมก็เลยลุก
อืม
เดินกลับบ้าน
อืม
ก็นอนหลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง
ครับ อืม
จนกระทั่ง กลับมาถึงกรุงเทพเนี่ย
ครับผม
ก็ ถามพี่คนนั้น ว่า เมื่อคืนพี่เห็นเหมือนผมไหม
อืม
พี่คนที่มาตามอีกคนเขาบอกว่าเห็นเหมือนกัน
ครับผม อืม
เพื่อนผมที่เป็นคนพื้นที่
ครับ
โทรมาบอกว่า บริเวณนั้นน่ะเป็นที่ที่เขาใช้ลอยอังคาร
อืมรอยกระดูกคนที่เอาไปเผาแล้วนะคุณแมวเพชร
ใช่
อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกที่จะเห็น
เป็นร้อยเลย
เงาได้เยอะขนาดนั้น
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า ดีที่ว่าเขาเข้ามา แล้วไม่ทำอะไรมาก
ครับ
แค่ทำให้รู้สึกว่าอย่ามาทำอะไรแบบนี้ที่นี่
อืม
เท่านั้นเอง
อืม
ครับผมแล้วนั่นก็เป็นเรื่องเล่านะครับของคุณแจ็คกี้ออซัมเป็นประสบการณ์ที่ ครับเฉลยแล้วครับเฉลยแล้วแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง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 
ครับขออนุญาตครับเรื่อง
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเค
หยิบยกเรื่องของพวกคุณมานิดหน่อย
นะฮะ รู้สึกเหมือนจะมีคนตามมานะคุณแมวเพชรนะโอเคโอเคเดี๋ยวเรา
เอออากาศเย็นอากาศมันก็เย็นลงเนี่ย
ก็สรุปตรงนี้เลยแล้วกันคุณแมวเพชร
ครับผม
นะครับก็นี่คือเรื่องเล่าของทั้งสี่ท่าน
แต่ละท่านนี่เด็ดๆนั่นนะ
แต่ละท่านนี่ก็เด็ดๆทั้งนั้นเลยผมมองผมพูดตรงเลยนะครับรายการเรานี่น่ากลัวกว่ารายการอื่นๆที่เล่าเรื่องผีกันเยอะเลย
อืม นั่นน่ะอืม
นะครับอืมก็วันนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ
ครับ
จบทวนวนความ
อืม
วันหลังเราจะเชิญคนอื่นมาเล่า
คุณแจ็คกี้เนี่ย
ครับ
สมใส่ พระ
ของดีฮะมีของดีมีของดีมีของดีนะมีของดีมาก
อืมของดีทั้งนั้นเลยนะ ขอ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 มาด้วยนะ
อ่าได้ได้ได้
อืมมาอย่างนี้นะ
ครับผม
อืม เนี่ยหลวงปู่ทวดเนี่ย
เอา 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 เอาคุณแมวเพชรไปเนี่ยไปเอาของเขาออกมาเนี่ยเอา
อ้าวเฮ้ย
เอา เอาเอา
พวกมึง
เอาเฮ้ย
พวกมึง
เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยนี่จริงปะเนี่ย
ดูถูกกูเหรอ
อ้าวเฮ้ย
ตกใจหมดเลยเดี๋ยวเอา
เอาเรื่องกูมาเล่น พวกมึง
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตกใจหมดใจเย็นจังสิ
ไม่เตรียมตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ดูเลยเหรอ พวกของแบบเนี้ยเขาไม่ดูเขาไม่ลบหลู่กัน
เออ
มึง
พี่จอม
ฮะ
ผมว่านะ
ทำไง
ได้จังหวะจบรายการแล้ว
เอาเหอะเอา
เอามากระทืบผีหน่อยเว้ย
คนอย่างมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 ลบหลู่เราไม่ได้ลบหลู่เลย
เอามา